สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม Richman ทุนทุกท่าน ก็กลับมาพบกับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ประจำวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์นะ รอบที่แล้วก็ทำผลงานเข้าตัวเจาะนะครับ สอง สาม วันนี้เด่นรูดจากสูตรคำนวณผมให้เด่น เจ็ด หก และ เก้า นะครับ ตัดให้ก็มี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด หก หกศูนย์ หกหนึ่ง หกห้า หกแปด เก้า เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก ชุดสามตัว ห้าเจ็ดเก้า สามศูนย์สี่ สี่สามศูนย์ เจ็ดศูนย์หก ฝากกันเลยนะครับ สามศูนย์ สามสี่ สามห้า และ สี่ศูนย์ ก็เช่นเคยนะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้น แนวทางก็มีเข้ามีหลุด ผิดถูกก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ก็ขอให้ทุกท่านที่ติดตามและโชคดี มาลุ้นผลกัน สิบหกนาฬิกาวันนี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ